ขึ้นอยู่บนรถอาจารย์อันตราย
ดีนะไม่รถใกล้จอดว่างอยู่เลยนะ ไม่อันมีนะ ไฟดับไม่ก็มี ไม่ดับเลย ไม่ใช่โลกเอ็นหน่อยถึงกระจอดอยู่วันนี้แล้ว จริงรถมันจอดวันหนูไอ้มาเอ็นว่าหลังมันแต่นู้
ครับ
ชนข้าวมา ไม่รู้คนขับไปไหนแล้วนะ หลายเส้นแล้วเสาไฟฟ้านี่ เนี่ยขึ้นมาเนี่ยขึ้นมาแต่นู่นเลยขึ้นมา
ขึ้นมาจากนู้น
ดูมาแต่นู่นเลยดูมาแต่ แกะมันเชี่ยนั่นไอ้ไม้ต้นไม้ก็ชิวปุยไปเลย
ครับ
ดีไม่ขึ้นนะบ้านชนบ้านคน
ครับ เรียบร้อยนะ
เนี่ยขึ้นมา
เรียบ ไม่จอดตรงนี้กันนะจอดเรียบร้อย
นั่นตอนจริงงั้นปกติมีรถจอดเยอะเลยนะบ้านว่าป่าหมดนั้นนี่ไม่รถนี่
มาแล้ว
โชคดีไปนะแมนเมาไปทางนู้น
วันนี้นะ
มาแต่นู้นเอานวลมาแต่นู้น มา 5387แล้ววะ อีเจอเบอร์ไม่ตันแล้วนะวะ ไม่รู้เรียกมาพวกไม่ได้9 จี5397 5397ช่วงเลยเรื่องกินบางจ้อเพื่อได้เบียร์มั้ง เดี๋ยวมันไม่เห็นเลยเราไม่เห็นแล้วมันจนปืนเห็นแต่วันนี้เลย
ไอ้นั่นอยู่ใต้ตะกองไหม
ครับ เนี่ยกองไอ้ป้าย AVI
ไอ้โอ้ยจะจับขึ้นได้เนาะ จะมันไปกล้าพอจอบเพื่อก็จอนั่นเลย
จอคอมแล้วก็ส่งเมนูเลยป้ายมันแปลงไว้ให้แล้วมันเป็นป้ายตัวมันเรามันเป็นกองอันนี้แต่มันไม่มีตัวแปลงนะเราต้องกะนี่เอาเอง นู้นจริงรถมีจอดอยู่แต่มดนะวันนี้ไม่จอดดี
นี่
โชคดีไอ้บื้อยัง
เดี๋ยวนั้นว่าไม่อยู่ไม่อยู่
ใครอะ
ว่าไปแดงไม่อยู่
ใครวะ ไม่รู้กันผมเพิ่งมาแต่จับเสียงผมไม่หน่อยเอ๊ะใส่รถมันติดวันนี้ นี่เบียร์เรียนบ้านหลามเราก็เคย มันจนปื้อแม่รู้ไหม อ๋อหล่อรุดเออ อ๋อ
ไปจนตอนไหนเนี่ยตอนไหนนะ
มาบนขึ้นมานี่มันเจ็ดนะอาบ้านเราอีกเดี๋ยวนี้ อ๋อมันหล่อมันรุดเออเก้มา ดีนะ ใครชนคนมาไม่อะ
ไม่ต้องคนแต่ว่าไปเลยก็ต้องรถเหลืองเลย
อ๋อดีมันฮักของแกแล้วนะ เออปกติมันจะมีพวกจอดเยอะๆนะ
เนี่ยมันนี่อย่างนี้ว่าจนนะ
อ๋อหล่อมันรุดเลยนะ นี่เด็กว่ารุดมาแต่นู่นเลยมานี่อ๋อ ไอ้ปื้อ ไม่ใหญ่เล่นนี่เนี่ยกระจอดอยู่แต่นานแล้วไม่นี่ อ๋อมันนู่นเลยมันแหลกแรง มันหล่อรุด มันหล่อรุด เออดีไม่มีไม่โจกก้น
ไม่มีหรอกซาเล้ง
เออมีเบียร์เล่นตังอยู่กัน บาท